กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องใน เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคน สบายดีหมู่เพื่อนเนาะ โดย กามานี่กับผมมาพ่อกับสาวลัดดา กาอยู่ให้อยู่หน้าอีกคือเก่าบ่ได้พี่น้อง โดยกามานี่กะบ่ได้ไปถ่ายคลิปทางใดอีกเนาะพี่น้องเอ้ย โดยกาสาวลัดดากำลังจะกินข้าวเช้าไปพี่น้องเอ้ย โดยกับบ่ได้ไปถ่ายคลิปนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมันนี่ก็หยุดอีกเนาะ โดยก็มีเวียกมีงานอยู่ในเฮือนในซ่านนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้บ่ได้ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย กา สารดาก็สิกินข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเอ้ย สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมากินข้าวเช้าน้ำกันวันนี้พี่น้องก็ของอยู่ของกินกะ บ่มีหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยกินตามบ้านเกิดเมืองนอนเฮาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มีสมผักบัวกับสารดาได้ซื้อ อันว่าไปถ่ายคลิปมาเมื่อวานนี้สารดาได้ซื้ออันว่า อัวหมูหรือว่าเพิ่นเอิ้นอีหยังพี่น้องเอ้ย จักแต่ว่าบ้านสารดาเพิ่นจะเอิ้นว่าอัวเนาะพี่น้องเนาะอัวหมูนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหลายบ้านก็สิเอิ้นบ่คือกันเพิ่นพี่น้องเนาะโดย ก็ซื้อมาอยู่สามอันสิบพันพี่น้องเอ้ยป้าแพงขนาดพี่น้องเอ้ย มันมีสามท่อนมันเป็นเป็นเป็นกอคอแล้วพี่น้องเป็นกอคอเป็นกอคอเป็นคอที่กระเจ้าเอายางมัดน่ะเนาะ โดยที่เจ้า ที่เอาใส่มันมัดนั่นแหละพี่น้องเลยเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะเอิ้นหยังพี่น้องเลยเนาะ <laughs> โดยก็โอเคพี่น้องเอ้ยอย่าว่าหลายไอ้ห้างเนาะตอนนี้เฮาก็สิกินข้าวกินน้ำตอนเช้าพี่น้องเอ้ยโดย มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมากินข้าวเช้าน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่มีแนวกินก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย ก็มีสมผักกับอัวหมูคือสลัดดาเบ้าแล้วนะพี่น้องเอ้ยสลัดดาก็ไปตำเจวพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็บ่เป็นหยังพี่น้องก็มีหมกพริกกัดเอาพี่น้องเนาะ <laughs> โดยมาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาส้มกันเลยอันนี้ก็สิเป็น
คนเลย
อัวหมูที่สลัดดาปิ้งพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> ควันไฟอูดพี่น้องเอ้ยมันมันเนาะ ควันไฟอูดมันดำปื้อพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นสมพักพี่น้องเนาะสมพักบัว กระทั่งสลัดดาและซอยใบมันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยกับแม่เพิ่นมาคั่น นี่พี่น้องเอ้ย กัดมักพริกน้ำกัน จิตจัดเลยพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้อง มาลุยกันเลย กับข้าวกับน้ำเฮาก็มีซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยกับบ่มีอย่างไรพี่น้องเอ้ย ก็กิน ไปวันๆแหละพี่น้องเอ้ยชีวิตประจำวันเฮาเนาะ โดยก็คือสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเอ้ยมาลงมือกันเลยบัดนี้ หิวข้าวแล้วได้พี่น้องเอ้ย กาลาสิหกในสักหน่อยพี่น้องเนาะก็คือเถียงหน้าของพ่อกับแม่เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยสารดาก็บ่ค่อยได้อยู่เถียงให้เถียงหน้าเนาะก็อยู่แต่ตอนกลางเว้นพี่น้องเอ้ยก็คือบ่ได้นอนเนาะพี่น้องเอ้ย จะเป็นข้าวเหนียว มากันเลยพี่น้อง มาลงมือกันเลย กินข้าวเช้ามาเลยพี่น้องเอ้ย มักพริกกะลายพี่น้องเลย มันกับมีมักพริกสดเนาะมีแต่พริกแห้งพี่น้องเลย ก็สิดูอันนี้ก่อนเลยพี่น้องเลย มันจะเป็นอะไรเนาะ มันจะออก หวานหวานพี่น้องเลย หวานหวานมันมันๆเนาะอยู่ในตัวของมันพี่น้องเลย พี่น้องเป็นประมาณนี้พี่น้อง ย่อนแสงบ่เนาะเนาะ น้องเนื้อแน่นคักอีหลี แซ่บพี่น้องเลย ใส่กับคำเขาเลยพี่น้องเลย คุยสมพักเนาะ ด้วยจับสมพักขึ้นมาเลยพี่น้องเลย อืม แซ่บจังสีเลยพี่น้องเลย หมากเดียวก็หู้เรื่องแล้วพี่น้องเลย คำพักของแม่เพิ่นข้างยังพันเป็นคักเนาะ กินผู้เดียวคือเก่าพี่น้องเลย บ่แซ่บก็ตรงนี้แหละเนาะ เม็ดที่สองพี่น้อง ถ้ามันแห้งแล้วมันจะเผ็ดพี่น้องพริกเนาะ ถ้าว่ากินตอน ที่มันกำลัง สุกแดงนะพี่น้องเลย ออกหวานๆ มันจะจาม ถ้ากินสมพักพี่น้องอันบอกกินมักพริกก็คือบ่แล้วเนาะ คือสารดาเองนะพี่น้องเอ้ย อืม ฟินเวอร์เลย นี่สีแดงพี่น้องอะ แดงจิตจัดเลย พื้นหน่อยจะคำพี่น้องเนาะ มันก็หน่วยใหญ่อยู่เลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าชาลดาบ่อยากกัดเนาะอยากกินเป็นเม็ดเลยพี่น้อง ใกล้ๆ ถ้าถ้าผักส้มค่ะก็นี่คือสิแซ่บพี่น้องเอ้ย แต่มันบ่ค่อยเปรี้ยวปานใดเนาะ อืม ฮ้อนพี่น้องเอ้ย มันไม่ค่อยมีลมอะไรเนาะ จักหน่วยแล้วพี่น้อง ได้นับมาอยู่บ่ <laughs> สารดาบ่ได้นับเลยพี่น้องอย่าลืมเลย กินอย่างเดียว อืม เบิดไปแล้ว หกเม็ดพี่น้องเลย ป้าเหงื่อแตกออก พี่น้องเลย นี่อันนี้มันนี่กินบัตรเดียวไม่ได้พี่น้องต้องหารสอง <laughs> ต้องเบรกครึ่งพี่น้องเลย อืม เอายั่วๆเลยพี่น้องเลย อืม มีมื้อนี้สารดาและกินพริกได้ที่สุดพี่น้องเลย เจ็ดหน่วยครั้งแรก เจ็ดหน่วยแล้วว่าเจ็ดเม็ดพี่น้องเนาะ สารดาบ่ค่อยได้กินเผ็ดพี่น้องเออ ครั้งแรกเนาะที่ได้กินเผ็ดถึงขนาดนี้พี่น้องเออ พริกตั้งเจ็ดเม็ดนะเนาะ เผ็ดพี่น้องเราไปเลย แบบมันมันเป็นเผ็ดพี่น้องมันแหบแหบแบบนึงอะเนาะมันพริกห้าว ถ้าชาลดากินแต่เก้าก็ เม็ดหนึ่งสองเม็ดหรือว่าสามเม็ดประมาณนี้พี่น้องเลย อันนี้คือชุดๆเลย ห้าเจ็ดเม็ด เก่งพอสมควร เนาะ หายเผ็ดพี่น้องเลย กินอันนี้เข้าไปแล้วหายเผ็ดเนาะ มันจะออกหวานๆแซ่บๆนัวๆคืออะไรรสชาติทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่น้องเลย ถ้าอะไรบ่มักมันกะ น่าสิบ่แซ่บพี่น้องเลยแล้วก็บ่มักหวานกันน่าสิบ่แซ่บเนาะ แต่ว่าสลัดดาน่ะมักรสนี่พี่น้องเลยออกสีหวานๆมันๆนัวๆเนาะ พี่น้องเลยคำใหญ่ๆเลยคำสุดท้ายเนาะ อืม ทุกคนทุกคนเอิ้นแบบไหนเนาะ หาไผฮู้คอมเมนต์มาบอกกันเลยพี่น้อง ว่าเอิ้นคือกันบ่หรือว่าบ่คือกันพี่น้องเนาะ แต่ว่าวันสาวลดาเอิ้น สิเป็นแหนมเพิ่นแบบพี่น้องกันเนาะ หรือว่า ถ้าแหนมมันจะออกส้มๆพี่น้องแต่อันนี้มันจะออกหวานๆ มันต้องเป็น อันว่าบ้านสาวลดาเอิ้นก็คืออั่ว หมูพี่น้องเลย เฮากับหมูเนาะ หมูพี่น้องเลย อิ่ม ยังเดืออยู่อันหนึงพี่น้องเลย กินเบิดสองอัน สมผักก็ยังเดือ เอาพริกเอา พริกเดือสองหน่วยพี่น้องเลยก็คือ ไปต่อว่าไหว ทั้งเม็ดไปกินเม็ดไปนี่เจ็ดเม็ดหรือว่าเจ็ดหน่วยแล้วพี่น้องเลย ก็คือสารดา กินเผ็ด ได้หลายที่สุดในมือนี่พี่น้องเลย โดยครั้งแรกเนาะพี่น้องที่สารดาได้กินมะพริกหลายถึงขนาดนี้พี่น้องเลย แต่ก่อนกะ ถ้าว่าใส่เพอหรือว่าใส่ก๋วยเตี๋ยวกะ สิใช้ปลายบ่วง ช้อนโต๊ะนะพี่น้องเลยแต่ว่าปลายบ่วงช้อนอันนั้นนิดอันนี้นิดนิดนิดนะพี่น้องเลยเพราะว่าสารดาบ่ค่อยกินเผ็ดพี่น้องเลย แต่ว่ามื้อนี้บ่ฮู้บ่คิดอีหยังจึงอยากกินเผ็ดถึงขนาดนี้พี่น้องเลย เนาะ <laughs> เนาะพี่น้องเลย สารดาก็ยังบ่ฮู้ตัวเองพี่น้องเลยบ่ฮู้ใจตัวเองอีกครับ ว่าเป็นหยังมื้อนี้ก็อยากกินเผ็ดนะพี่น้องเลยหรือว่า เฮากัดไปหรือว่ากินไปกินไปกินไปมันก็ สิแบบ คล้ายๆคือ กินขนมขนมซี่หรือเปล่าพี่น้องเลยเนาะก็คือ ได้ยินของพ่อสารดาเว้าเนาะเพิ่นบอกว่า ยิ่งเผ็ดยิ่งกัดเพิ่นบอกพี่น้องเลย ถ้าแบบ แบบแบบบอกอะไรง่ายกันเนาะแบบเผ็ดแห้งเผ็ดแห้งมักกัดพี่น้องเลยเนาะ แห้งเผ็ดแห้งกัดพี่น้องเลยมันจังได้หูรสชาติเนาะพี่น้องเลยเนาะ โดยว่ามันสิเผ็ดซ้ำไรพี่น้องเลย <laughs> โอเคพี่น้องเนาะระหว่างคลิปนี้ทางสารดาก็คือจะได้ลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว ไว้เจอสารดาในคลิปหน้าเด้อพ่อพี่น้องเนาะกับผู้ใดมักกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สารดานำพ่อพี่น้องเลย โดยก็สารดาก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณได้ได้พี่น้องเลยที่มี เอฟ ซี เข้ามากันเนาะโดยก็ถึงสารดาสิบ่แม่นช่องใหญ่ช่องโตพี่น้องเลยเนาะก็สารดาก็ดีใจพี่น้องเลยทีมได้มาถึงฮอดจุดจุดนี้ได้พี่น้องเนาะ โดย ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะพี่น้องเลยที่เข้ามาเบิ่งและก็เข้ามารับชม และก็บ่ข้ามโฆษณาของสารดาเพื่อพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณได้ได้พี่น้องเลยเนาะโดยกระหว่างคลิปนี้เนาะทางสารดาก็คือจะได้ลำลาพาจากแม่พี่น้องไปแล้วก็จะขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ